เอาให้เขาตีแกนดอกคือว่างั้นละ
เอา
ที่เขาที่พ่อใหญ่
งั้นถึงดอกของของไป
มันก็คักที่แน่สิเนาะนี่นั่นน่ะ
โอ้ยมันก็บ่ตามของเจ้าของเว้ย
ที่ตำยังไงเนาะ
เขาบอกมีว่าโอ้ย เกี่ยวกันครับ ถึงแล้ว
โอ้ถือคำมันนี่ตะ
ได้
สาม
ตีมาเนี่ยกูว่าจะเห็นลูกนี้ละถือกัน
ตีเจ๊เทียเนี่ย ตีเทียเนี่ย
ตะตีมา
สาม
เออปล่อยลง
ว่าว่า ว่าเดี๋ยวมันตำของของเขาไปจังน้อยเดียวกัน
พูนพูนพูน เออนั่นละ
มันบ่ถึงว่ะ
มีแหวนต้องต้องมาถือ
เออนั่นละมองหันละ
ว้าย ผมเป็นคนขึงเกนเนี่ยครับ
เดี๋ยว
ไปยังมันเยี่ยมมาถึงมองเสีย
งาน
เอา
อืมเอาไปกันนะเดี๋ยวมาให้ฟุกดูย
โอ้ ยเยี่ยมนะ ตั้งกับขอดดึงบักบวงมาเลยควงมา
มือหลังมันจอดนะครับมือหลัง
ของแท้ยูเปลี่ยนหมดละ
ของแท้ของแท้จอดได้ดิ
ของแท้ของแท้
เออพอได้เปลี่ยนมาดิ
โอ้
ไม่ตี
เขาประกาศตีดอก
ไม่ได้รู้หันแม่น
เจ้าก็เปลี่ยนแล้ว
เขาประกาศตีดอก
เอาไม่ใช่กันเดียตัวนี้
เหลือแล้วเนาะ
ไป
เหลือเหลือเหลือรถ
นั่นนั่นว่าแล้ววะ
เอาลุ้นเราบน
ตายกูตาย
เดี๋ยวมาดิโอละสองด้วย
ของเท่าเฮ็ดเอาแล้วนี่เบิดแล้ว
ต้องเข้าบ้างเนี่ยเนี่ยพูดอะ
สามสองหมดแล้ว
เออสาม
สามหมดแล้วครับ
เอาไปเฮา
กันตีจอดสวยงามเลย
เฮ็ดเอาตัวกัน
โอ้ย
เอาเลย
ลองลองลอง
สี่เอาดิสี่หนึ่งเอาดิสี่หนึ่งเอาดิ
เอาเอาเลยบ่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 
ที่หาว่าแน่โมเมน มันจะบ่ได้โยนโยน
โอ้ตีจอดดิ
ไม่ดีชีวิตเหรอกันเลย
อุ้ยของของ
เออ
โอ้เออ
จอดเลยว่ะ
เอาที่พี่ก็ได้บ่เป็นหยังดอก
โอ้ยสอง
หามเลย
เออพี่ก็ได้บ่เป็นหยังดอก
ตีจ่อยดี
ไม่เฮ็ดได้บัดตีจอดมาว่าเป็นตีของกู
เออเออเอา
ไม่เจ้าของจอด
เอาเขาว่าลูก ลูกเขาเย็บเครื่องใบไม่สิล่ะ
เออ
ให้บ่อยอ่ะนั่น
แกนจานเลยไหม
เฮ้ย
เออเอา
อย่าดู
ยังไม่ได้ดอกดอกจะฉากเขา
ลงไปแย่งกันวะ ทางจู่ๆจอดไม่ได้มาดู
ตีกันนะ
ดีอีกไหม
ตีรับตัวกันนะ
มึงโดนก้อนเด้อน่ะ
สามหมดละบ่ต้องไปเบิ้งเล็กน้อยหรอกเบิ้งสนามนี่
เออ
แน่นอนครับกดแค่นี้แล้ววาย
ผมเปลี่ยนดีๆละครับเอ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน้เออ
ย
สองสี่ ยุยตอนนี้ดิ
ยืดเลย
มีรถไหม
ตีออกสองเลย
ด้วยสอง
สอง เอาอีก
ไอ้สองแต้มไปนั่น
สองเอาขออีกแก้มแต้ม
สองแล้วเอาดิยกลงอีก
แกนลังแล้วก็ออกไง
หนึ่งเกม
จอดอีก
เกม
ปึ๊บเกม
หก
เกม ไอ้สามอ่ะ
ตามเป็นสี่เกม
เออ ผมมี